สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ มาพูดถึงการลุ้น 4 แชมป์ของลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ การลุ้น 4 แชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วถือเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงฤดูกาลที่แล้ว ผมพาคุณผู้ชมย้อนไปก่อนครับ โดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลเองน่าจะจำได้ การลุ้น 4 แชมป์ในปี 2000 ถึง 2001 ฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลเองก็มีลุ้น 4 แชมป์เหมือนกันนะครับ การคุมทีมของเชราอูริเย่ครับลิเวอร์พูลลุ้น 4 แชมป์และก็ได้มา 3 แชมป์ในปีนั้น ใน FA คัพครับพวกเขาชนะอาร์เซนอลได้ 2-1 ในฟุตบอลลีกครับนั้นเอาชนะจุดโทษเบอร์มิงแฮมครับแล้วก็ยูฟ่าครับเอาชนะอาราเบส ส่วนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับขับเคี่ยวกับทั้งแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลได้อย่างดีทีเดียว แต่ลิเวอร์พูลของเชราอูริเย่นั้นมาสะดุดช่วงกลางเดือนมกราคมถึงเมษายน ทำให้การลุ้นแชมป์นั้นมันหายไปครับในพรีเมียร์ลีกช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลเองต้องเล่นหลายถ้วยด้วยนะครับแบ่งสมาธิลำบาก ผลงานสะดุดมากๆนะครับ10 เกมในช่วงนั้นในลีกนะครับ ชนะเพียงแค่ 3 เกม เสมอถึง 5 เกม แล้วก็แพ้ไป 2 เกมทำให้หลุดวงโคจรไล่ล่าแชมป์ถึงแม้ว่าจะกลับมาได้ช่วงปลายซีซั่นแต่ก็จบเพียงแค่อันดับ 3 เท่านั้น นั่นเป็นครั้งแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลมีลุ้น 4 แชมป์ในยุค 2000 มาที่ปีที่แล้วครับปี 2021 ถึง 2022 เป็นอีกปีหนึ่งที่ผมเชื่อว่าแฟนๆของลิเวอร์พูลน่าจะมีความสุขมากๆในการลุ้น 4 แชมป์เพราะมันคือการลุ้น 4 แชมป์จริงๆลุ้นจนนัดสุดท้าย พูดถึงนัดชิงบอลถ้วย 3 รายการก่อนนะครับโดยเฉพาะเกมแรกผมมองว่าสำคัญมากๆนั่นคือเกมลีกคัพที่ต้องชิงกับเชลซี นี่คือบันไดขั้นแรกในการลุ้น4แชมป์ครับถ้าเกมนี้สะดุดผมมองว่ามันอาจจะส่งผลสำคัญโมเมนตัมของลิเวอร์พูลในการลุ้น4แชมป์ต่อไปหรือว่าการลุ้นแชมป์ที่เหลืออาจจะสะดุดได้ เป็นเกมที่หนักมากครับต้องดวลจุดโทษกันถึง11คนแต่ลิเวอร์พูลก็ผ่านมาได้และได้แชมป์แรกมาครอง หลังจากนั้นครับแชมป์ FA ครับลิเวอร์พูลเองก็ต้องลุ้นอีกแล้วก็เอาชนะเชลซีคู่ปรับเก่าได้จากการดวลจุดโทษเช่นเดิมเป็น2เกมที่แฟนลิเวอร์พูลเองโอ้ต้องลุ้นกันมากกว่า120นาที2แชมป์ได้มาแล้วครับส่วนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองก็ยังคงเดินหน้าถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่สะดุดเล็กน้อยกลางฤดูกาลแต่ช่วงที่ลิเวอร์พูลสามารถทำผลงานได้ดีก็ดีแบบน่าใจหายเลยครับ ส่วนในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลพลาดไปไม่ได้แชมป์ผมมองว่ามันไม่ใช่อะไรที่น่าเสียใจอาจจะเสียดายมากครับแต่ว่า เป็นเกมที่ครองบอล 50-50 โอกาสยิงลิเวอร์พูล 23 ขณะที่เรอัลมาดริดมีโอกาสยิง 3 ครั้งลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบ 9 ครั้งครับส่วนเรอัลมาดริดยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียว อาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาครับแต่ไม่เป็นไรครับ นี่มันเป็นนัดชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฟนๆลิเวอร์พูลอาจจะเสียใจแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคน ไม่ได้ถึงขนาดที่จะต้อง เสียดายแบบ หนักขนาดนั้น พูดถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีกว่า ผมเชื่อว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการลุ้นสี่แชมป์ของลิเวอร์พูลนั้น มันเป็น moment ที่โอ้โหแบบมันล้นทะลักออกมาจริงๆ คุณผู้ชม การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นอย่างสนุกสูสีครับ เบียดกับแมนซิตี้มาตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงนัดสุดท้าย มีช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถชนะได้ 10 เกมติด ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่ปีที่ลิเวอร์พูลมีลุ้นสี่แชมป์ในยุคของเชราอูริเย่แล้วเชราอูริเย่นั้นสะดุดนะครับ แต่เจอร์เกนคล็อปและลูกทีมสามารถทำได้ ผ่านจุดที่ยากลำบาก โดยเฉพาะ 3 นัดสุดท้ายที่สถานการณ์บีบบังคับให้ลิเวอร์พูลเองต้องชนะเท่านั้น การเจอกับแอสตันวิลล่าเซาท์แฮมป์ตันและก็วูฟแฮมป์ตันลิเวอร์พูลโดนนำก่อนทั้ง 3 เกม แต่กลับมาได้ทั้ง 3 เกม มันคืออะไรที่สุดยอดมากๆครับ ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่น่าภูมิใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว โอเคแหละ หลายๆคนอาจจะอยากได้แชมป์แต่ผมมองว่านี่คือปีที่ยอดเยี่ยม และเป็นปีที่พวกคุณควรจะภูมิใจ นี่คือรองแชมป์ที่แพ้เพียงแค่ 2 เกม แพ้น้อยกว่าทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 เกมเท่านั้นนะครับจาก 38 เกม เป็นปีที่แฟนๆลิเวอร์พูลเอง อาจจะเสียดายครับ แต่ผมเชื่อว่า ไม่มีแฟนลิเวอร์พูลคนไหนเสียใจกับปีที่แล้วเลยครับ